สวัสดีเช้านี้อยู่ที่เขื่อนสิรินธรนะครับ เมื่อคืนนี่ลุงมาหอดคำพี่น้องมาจองห้องพักไว้เรียบร้อยแล้วก็ บ่ทันได้เบิ่งห้องพักออกไปวัดเรื่องแสงก่อนพี่น้องเลยบ่ได้รีวิวให้แต่ว่าเขามาพักในเขื่อนนี่เพิ่นสร้างใหม่พี่น้อง นี่บ้านพักเพิ่นสร้างใหม่ แถวล้านจันผาเพิ่นเอิ้นเนาะ หลายเยอะแยะพี่น้อง ห้องกว้างขวาง มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เนาะมี น้ำอุ่นน้ำเย็นให้มีแชมพู สบู่ทุกสิ่งทุกอย่างให้ครบหมดพี่น้อง คือบ่ต่างจากโรงแรมนอกมีตั้งแต่บ่มีอาหารเช้าให้ สิ่งที่ดีที่สุดสำคัญที่สุดก็คือมาอยู่ติดเขื่อนพี่น้องอยู่ในเขื่อนเลยแหละนี่ข้างหน้าเฮาเลี้ยวเห็นก็คือน้ำเขื่อนพี่น้อง สามารถย่างไปชมได้ บรรยากาศสดชื่นพี่น้อง ที่สำคัญสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ อ่ามันอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวแล้ว คนมาพักเนี่ยข้าราชการเพิ่นลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสว อายุหกสิบปีขึ้นไปคือลุงนี่เพิ่นลดให้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง เมื่อคืนนี่ลุงได้ลดเครื่องหนึ่ง นอกจาก หนึ่งพันสองร้อย เหลืออยู่หกร้อยบาทพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดขอบพระคุณ อ่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขื่อนสิรินธรพี่น้องที่เอื้อเฟื้อเพื่อแพร่ให้นักท่องเที่ยวได้มาพักอย่าง อ่า สุขสำราญเนาะบรรยากาศดีมากเอามือนี่ลุงสิไปใส่แน่รอใส่แน่ในเมืองอุบลเก็บตกหมองได้ได้ก็สิพาไปนะพี่น้องเนาะตามมาตามมาตามไปลุย บรรยากาศพี่น้องภายในเขื่อนจุอ่าเขื่อนสิรินธรอุบลราชธานีเนาะนี่ สวยงามหลายพี่น้องร่มรื่น เบิ่งให้เบิ่งข่าวๆให้เบิ่งข่าวๆระหว่างขับรถ เพื่อใครอยากมาพักมาเที่ยว เป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะพี่น้องเด้อ ของเขื่อนสิรินธรบ้านพักเยอะแยะพี่น้องราคาก็บ่แพงปานใดดอก นี่ตรงเฮาสิมา จองบ้านพักพี่น้องเรือนโดมน้อยนี่เด้อหม่องบ้าน ที่ทำการบ้านพักรับรองเนาะเขามาติดต่อหม่องนี้ อายพาชมวิวถ่า ร่มรื่นสวยงามพี่น้องสดชื่นเพราะมันเบิดน้ำเนาะ มีร้านกาแฟกาแฟให้พร้อม มีหม่องศาลานั่งพัก เขื่อนสิรินธร มี ครัวมีร้านอาหารในพร้อมเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในนี่อยากกินหยังก็สั่งกิน แต่ลุงกินข้าวเช้ามาแล้ว เอาสิพาชมเขื่อนจังหน่อยพี่น้อง นี่ขึ้นหน้าเขื่อนน้ำบ่หลายพี่น้องฝนยังบ่ตก นี่เขื่อนสิรินธร นี่ขึ้นหน้าเขื่อนนั่นนี่เด้อ พูนยาวไปพุ่นก็สิเป็น อ่า ท้ายเขื่อนละพุ่นนะ ปีนี้น้ำยังบ่หลายน้ำยังบ่หลาย อันนี้คือแผนผังแผนที่เที่ยวของเขื่อนสิรินธรเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังบ่ฮู้เคยมายังบ่เคยเที่ยว มาเบิ่งในนี่สักก่อนว่าจะไปเที่ยวไสได้แน่ เนาะ เพิ่นสิมีแผนที่ไว้ให้แผนผังไว้ให้เบิ่งตามลงนี่แหละ ภายในเขื่อนสิรินธรเพิ่นก็สิมีสกายวอล์กให้ขึ้นมาชมวิวเลยเด้อพี่น้องเด้อมา เข้าประตูที่สามอาคารสิรินธรประภากรพี่น้อง มาภายในอาคารก็จะเป็นทางเดินไปสู่สกายวอล์ก ต้องจ่ายค่าตั๋วป่ะครับหรืออ๋อครับขอบคุณครับ ชมฟรีนะพี่น้องเด้อไปทางสกายวอล์ก พาพี่น้องไปเก็บตกไปเก็บหม่องท่องเที่ยวหลายๆหม่องของเมืองอุบลเนาะ พ่อหม่องใดพาไปได้ก็ไปพี่น้องตามมาตามมาตามลุงมาเลย เบิ่งบรรยากาศ ของเขื่อนสิรินธร ป่าไม้ร่มรื่นหลายพี่น้องร่มเย็นสบาย มันอยู่ติดน้ำติดเขื่อนเนาะ นี่คือสกายวอล์กนะครับ เป็นสกายวอล์กที่เป็นเหล็กบ่แม่นกระจก แล้วก็บ่สูงมากเกินไปบ่หวาดเสียวดอกพี่น้อง นี่คือน้ำเขื่อนใสสะอาด น้ำเบิ่งบ่หลายพี่น้องน้ำบ่หลาย ฝนยังบ่ตกแห้ง ผู้มาเมืองอุบลก็เที่ยวให้ทั่วได้พี่น้องเด้ออย่าให้เสียเที่ยว เขามาพักในเขื่อนสิรินธรแหละก็ราคาบ่แพงดอกบรรยากาศดีมากมีอาหารให้กินพร้อมมีครัวมี อ่าร้านอาหารเนาะร้านกาแฟ เอาผ้าเป็นสกายวอล์กกระจกพี่น้อง ตรงนี้มีแผ่นกระจกทั้งซีกนี่ บาดเสียวบ่นี่แผ่นกระจกนี่ <laughs> บาดเสียวไหม บาดเสียวไหม เสียวอยู่ได้พี่น้องลูกอย่างกระจกพาดแตก แต่มันก็บ่แตกหรอกละวะเขาเจ้าคำนวณดีแล้วล่ะ อาจจะมีเสียงลมเข้าก็ได้พี่น้องเพราะว่ามันลมแห้งลุงบ่ได้ใส่ไม้หยัง ไปเดินต่อเดินต่อ เป็นกระจกพี่น้องเป็นกระจก ทางนี้ก็เป็นกระจกคือกัน ในเขื่อนสิรินธรนี่พี่น้องบ่มีแต่น้ำเลยพี่น้องเอ้ยเขาขาเรือเห็นอยู่นี่ก็คือโซล่าฟาร์มนะพี่น้องเด้อ เป็นแผงโซล่าเซลล์ที่เขา เอามาผลิตกระแสไฟฟ้าพี่น้องเต็มขาวๆนี่ อยู่เขื่อนสิรินธร เลี้ยวเห็นอยู่ไกลๆพุ่นคือวัดภูพร้าวพี่น้อง วัดเรื่องแสงที่ลุงพาไปเบิ่งเมื่อคืนนี่ อยู่ตรงข้ามกันเลย โอ้ลมเย็นดีสบายพี่น้องอาจจะมีเสียงลมเข้ากล้อง เพราะว่าลุงบ่ได้ใส่ไมค์ เอาเสียงสดๆของลุงเลย บ่ได้ใส่ไมค์หยัง นี่คือสกายวอล์คของเขื่อนสิรินธรเลยพี่น้อง ซีกนี่ก็จะเป็นเหล็กคือกัน อย่างชม พ่อได้เห็นทุกแง่ทุกมุมนะพี่น้องเนาะ แต่ต้นพะยุงก็จะมีมาให้นั่งพักผ่อน ซุ่มมักง่ายก็เริ่มขวดน้ำขวดในไปแล้วนี่ แหล่งท่องเที่ยวบ่ระมัดระวังเจ้าของปานใดเนาะผู้มาเที่ยวก็ได้ จักเจผู้ใดเก็บให้เพิ่นดอกสร้างภาระให้ผู้อื่นดอก ไปกลับพี่น้องกลับกลับ ส่วนด้านล่างนั่น อ่าที่ลุงทายลุงทายให้เบิ่งอยู่เด้อด้านล่างนี่ เออ เห็นตัวสกายวอล์กทั้งหมดมีภาพถ่ายให้เบิ่งอยู่ ข้างล่างก็จะมีทางเดินเป็นไดลงมาได้พี่น้องเด้อทางเดินเดินลงมา มาหาสวนยอมมี หมองนั่งพักให้ถ่ายรูปพี่น้อง สกายวอล์กก็มี ทางเดินชม กินลมชมวิวสมควรแก่เวลาแล้วพี่น้องมาเดินทางต่อเนาะไปผาแต้มกันเฮามาตามลุงไปตามลุงไป